รีวิวการยื่นวีซ่าเยี่ยมแฟน เชงเก้นประเทศนอร์เวย์ ในกรณีเชงเก้นนะคะ เราสามารถเดินทางท่องเที่ยวภายในยุโรปได้ ก็คือเดินทางได้ทางเครื่องบิน ทางเรือ ทางรถได้เลย ตัวนี้ก็นุ่นเป็นเคสของนุ่นเองที่นุ่นยื่นในกรณีที่แฟนเป็นคนการันตี เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทางท่านใดที่กำลังหาข้อมูลอยู่ในตอนนี้ หรือว่ามีข้อสงสัยก็สามารถทักเข้ามาสอบถามนุ่นได้เพิ่มเติมนะคะ สำหรับขั้นตอนในการเตรียมเอกสารนุ่นยกตัวอย่างเป็นเคสของนุ่นเอง นุ่นจะแบ่งเป็นสัดส่วน เพราะว่าการการลืมเอกสารในส่วนใดส่วนหนึ่ง ตั้งแต่รายการแรกเลยก็จะเป็นเอกสาร checklist ว่าต้องใช้อะไรบ้าง ต่อมาก็จะเป็นแจ้งให้แฟนว่าในส่วนของแฟนต้องส่งเอกสารอะไรให้เราบ้าง ไม่จำเป็นต้องส่งตัวจริงมานะคะ ตัวนี้แฟนสามารถส่งเป็นอีเมลให้เราหรือว่าถ่ายรูปส่งมาให้เราก็ได้ ในส่วนที่สาม หลังจากที่เราได้เอกสารเคลียร์เรียบร้อยแล้วว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง เราก็มาทำการกรอกข้อมูลในระบบเพื่อจองคิวยื่นวีซ่า ต่อมาเราก็ค่อยทำการจองตั๋วเครื่องบิน และก็ซื้อประกันการเดินทาง ในส่วนการจองตั๋วเครื่องบินเรายังไม่ต้องจ่ายเงินนะคะทุกคน อย่าเพิ่งจ่ายเงิน เราแค่ทำการจองเพื่อมายื่นวีซ่าก็พอ ส่วนการซื้อประกันการเดินทางอันนี้ก็คือนุ่นซื้อไปเลย เพราะว่ามั่นใจว่าเราเตรียมเอกสารครบเรียบร้อย ยังไงก็ซื้อไว้แล้วก็ได้ใช้ไปเลยนะคะ ยังไงทุกคนต้องได้ใช้แน่นอน แล้วก็สุดท้ายเลย หลังจากที่เราเตรียมเอกสารครบ เรียบร้อยแล้ว เราก็มาสรุปเอกสารกันว่ามีตัวไหนขาดตกบกพร่องตรงไหนไหม หรือว่าต้องเติมอะไรไหม นุ่นแยกให้นะคะ เป็นในสองส่วนเอกสารที่จำเป็นจะต้องใช้ก็คือจะเป็นในส่วนเอกสารของเราเองที่ต้องเตรียม แล้วก็เอกสารของแฟน รายการนี้นุ่นมีสรุปไว้ให้ทุกคนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ในโพสต์นะคะ นุ่นมีทำลิงก์ไว้ให้แต่ละรายการเอกสารเนาะจะได้ง่าย เพราะว่าถ้าดูในวิดีโออาจจะเร็วไปนิดนึง ตรงนี้ก็สามารถ checklist แต่ละรายการได้ว่ารายการไหนที่เราจำเป็นแล้วเราเตรียมแล้ว บางคนอาจจะเตรียมน้อยกว่านี้ก็ได้ คือขึ้นอยู่กับดุลพินิจที่เราจะทำการยื่นเลย แต่ถ้าให้นุ่นแนะนำนะคะ เท่าที่นุ่นได้ยื่นมาก็ถ้าเตรียมให้ครบตามนี้ ก็คือเรามั่นใจไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเราเองเราก็จำได้ไม่เครียดด้วยนะคะ ก็จะผ่านไม่ผ่านนุ่นตอบไม่ได้ ไม่มีใครการันตีได้ทั้งนั้นค่ะ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเอ่อทางเจ้าหน้าที่ที่เขาตัดสินใจให้เราเอง อีกทีนึง แต่เราควรจะเตรียมเอกสารให้ครบ แล้วก็แนะนำให้แปลเป็นภาษาอังกฤษให้เรียบร้อยในส่วนเอกสารที่เป็นเอกสารสำคัญ เช่นทะเบียนบ้าน ทะเบียนสมรสต่างๆนะคะ นุ่นมีบอกวิธีไว้ด้วยว่าต้องทำยังไง อันนี้ก็จะเป็นแยกรายการให้เห็นให้ชัดเจนค่ะ ต่อมานะคะตัวอย่างนุ่นยกตัวอย่างเป็นเอกสาร ในส่วนของตัวเราเองที่เราต้องเตรียม ก็จะมีรายการที่สำคัญสำคัญตามนี้นะคะ จะมีรายการ checklist รายการตอบคำถาม แล้วก็เป็นตัวอย่างหน้าตาใบสมัคร ตัวอย่างประกันการเดินทาง แล้วก็ตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ต่อมาเป็นเอกสารในส่วนของจดหมายแนะนำตัวเอง เขียนสั้นๆได้นะคะ ไม่ต้องยาวว่าเราเป็นใครนะคะ แนะนำตัวเอง แล้วก็ต้องการไปทำอะไรที่นอร์เวย์ แล้วก็จะกลับวันไหน ใส่ระบุเท่านี้ค่ะ สั้นๆเลย ต่อมาหนังสือรับรองการทำงานถ้ามีนะคะ ก็แจ้งไปด้วยใส่ไปด้วยว่าเราทำงานที่บริษัทนี้นะ ตำแหน่งอะไร คือในเคสของนุ่น นุ่นยื่นไปแล้วแจ้งไปว่านุ่นจำเป็นจะต้องกลับมาทำงานในวันที่เท่านี้เท่านี้นะคะ นุ่นก็เลยยื่นใบรับรองการทำงานไปด้วย ถ้าเราไม่มีก็ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องยื่นก็ได้นะคะ ในส่วนนี้คือแล้วแต่คนแล้วแต่เคสจะยื่นหรือไม่ยื่นก็ได้ แล้วก็ในส่วนของการเงินของตัวเอง ในเคสของแฟนเป็นคนการันตี เราจะยื่นหรือไม่ยื่นก็ได้ แต่ในเคสของนุ่นเอง นุ่นตัดสินใจว่านุ่นจะยื่นไปด้วย คือยังไงเราก็ต้องกลับไทย คือเราก็มีเงินในส่วนที่เราจะต้องดูแลตัวเองได้ มันอาจจะง่ายขึ้น อันนี้นุ่นคิดเอาเองนะคะ นุ่น นุ่นก็ไม่รู้เกณฑ์ในการตัดสินใจที่แน่ชัดว่าต้องมีเงินเท่าไหร่ ต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นุ่นไม่ทราบ แต่ว่านุ่นทราบว่านุ่นต้องเตรียมให้ครบ นุ่นก็เลยเตรียมไปด้วย ก็ไปยื่นขอตัวหนังสือรับรองการเงินกับธนาคาร แล้วก็ในส่วนของ statement เราก็สามารถยื่นผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ตามตัวอย่าง อ่า แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเราทำงานแนะแนะนำให้แนบรูปถ่ายสถานที่ทำงานไปด้วย อาจจะเป็นเจ้าของร้าน เจ้าของบริษัท หรือว่าเราทำงานบริษัทเราก็แนบรูปไปด้วยนะคะ ในส่วนของเอกสารที่จำเป็นจะต้องแปล เราสามารถไปคัดสำเนาเป็นภาษาอังกฤษที่อำเภอได้เลย อันนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายเนาะ เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าแปล ในส่วนของเอกสารรายการ list ที่เป็นใบเกิดทะเบียนบ้านทะเบียนสมรส แล้วก็ใบเปลี่ยนชื่อใบหย่าต่างๆนะคะ ถ้ามีก็เราไปขอได้เลย ตรงนี้ก็หรือว่าในกรณีโฉนดที่ดิน เราจะไปจ้างแปลก็ได้ หรือเราจะแปลเองก็ได้ ก็ search Google เข้าไปว่าโฉนดที่ดินภาษาอังกฤษ ก็จะมีตัวอย่างขึ้นมา ถ้าเราแปลได้ทำโปรแกรมได้เอง เราก็ใส่ชื่อด้านล่างไปด้วยในการแปล เอกสารทุกอย่างในการยื่นวีซ่าระยะสั้นนะคะสำหรับประเทศนอร์เวย์ไม่จำเป็นจะต้องอยื่นรับรองการแปลที่กงสุลเน้นนะคะ เฉพาะระยะสั้น ไม่จำเป็นต้องรับรอง ก็คือเราแปลแล้วก็ลงชื่อได้เลย อันนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับคำแนะนำเนาะอาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคน ต่อมานะคะเป็นเอกสารของแฟน ที่เป็นเอกสารสำคัญนุ่นยกตัวอย่างมาให้ดูหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ จะมีเป็นจดหมายเชิญ แล้วก็ตัวสปอนสปอนเซอร์ แล้วก็จะเป็นหนังสือรับรองการทำงานของแฟน ถ้ามีนะคะ ในกรณีที่แฟนทำงานที่ประเทศนอร์เวย์มีการเสียภาษีก็ยื่นเป็นใบเสียภาษีมาด้วย เป็นยื่น statement ของแฟน แล้วก็เป็นถ้าในกรณีเช่าบ้าน ให้ยื่นเป็นหนังสือสัญญาเช่ามาด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวทะเบียนบ้านในกรณีที่เขาเป็นเจ้าของบ้าน ก็ส่งเอกสารมาให้เราให้เรียบร้อย ตรงนี้ในกรณีนี้นะคะ ให้แฟนถ่ายรูปเนาะ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับบ้านเขานะคะ ว่าโอเค ลักษณะบ้านเป็นหน้าบ้านเลย เป็นแบบนี้ แล้วก็ให้ระบุที่อยู่นะคะ มาในรูปด้วย เราก็ใส่ไปแปะแปะที่อยู่ไปด้วยบ้านเลขที่อะไร ที่อยู่อะไรเนาะ เบอร์โทรแฟน แล้วก็อีเมลแฟน ใน contact การติดต่อนะคะ ในเอกสารในรูปนี้ให้ใส่มาให้เรียบร้อย แล้วก็ถ้าเป็นไอตัวส่วนของหน้าพาสปอร์ตนุ่นไม่ได้ยกตัวอย่างเนาะทุกคนน่าจะทราบ อันนี้นุ่นยกตัวอย่างแค่ในกรณีที่เป็นเอกสารสำคัญ มาให้ดูหน้าตาว่าจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ให้แฟนกรอกมาแล้วก็เซ็นมาค่ะ ไม่ต้องสแตมป์อะไรทั้งนั้นนะคะ ตอนนี้ก็คือเราไม่แฟนจะแฟนไม่จำเป็นจะต้องไปสแตมป์ที่สถานีตำรวจแล้ว ให้แฟนส่งมาให้เราได้เลย แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นรูปถ่ายกับแฟน ตรงนี้นุ่นอยากแนะนำให้ทุกคนแยกให้เป็นหมวดหมู่ให้ชัดเจนตั้งแต่ปีพศไหนเนาะตั้งแต่ที่เจอกับแฟนคุยกับแฟน แล้วก็มีการไปเที่ยวหรือว่ากิจกรรมต่างๆกับแฟนนะคะ ให้ใส่เป็นเดือน ปี ระบุสถานที่ให้ชัดเจนถ้าทำได้ จะได้ง่ายต่อการตัดสินใจแล้วก็การตรวจสอบกับทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ถ้าเราทำไปแปะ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 รูปไปเลยโดยเราที่ไม่ได้บอกกล่าวอะไรว่า ในกรณีนี้คืออะไร อันนี้ก็จะยากต่อการตัดสินใจนิดนึง ในกรณีที่แฟนมีการโอนเงินให้เรานะคะ ให้ส่งเป็นสลิปในการโอนเงินแปะมาด้วย แล้วก็ในส่วนของการโอนเงินนี้เขาโอนเนื่องด้วยอะไร ให้ใส่รายละเอียดไปนะคะ ถ้าทำได้เนาะ ตรงนี้ก็นุ่นอยากจะแนะนำให้ทำมาให้ครบ เราจะได้สบายใจว่าโอเคเรายื่นครบแล้วเรามั่นใจเราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำในส่วนนี้ทำไมเราไม่ทำในส่วนนี้นะคะ ถ้าทำได้ทำไปเลยค่ะ วิธีการเข้ากรอกฟอร์ม เรามาที่ Google ได้เลยค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า Visa Norway เราก็จะเห็นลิงก์ที่เป็นรายการแรกเป็นเว็บไซต์ของ วี เอฟ เอส ตัวนี้คลิกเข้าไปเลยนะคะ อ่าพอเราคลิกเข้ามาแล้วเราจะเห็นหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้ เรามาดูตรงฝั่งซ้ายมือเห็นไหมคะ เราจะต้องเลือกวีซ่าระยะสั้น ในส่วนของวีซ่าเยี่ยมแฟนก็คืออยู่ในส่วนของวีซ่าระยะสั้นนะคะทุกคน ตรงนี้เราก็เลือกเลยค่ะว่าเราจะเป็นเยี่ยมแฟนนะคะ หรือว่าสำหรับครอบครัว หรือว่าธุรกิจ ตรงนี้คือแล้วแต่ว่าแต่ละคนเป็นแบบไหนนะคะ ก็คลิกตรงเยี่ยมแฟน ตรงนี้ก็จะมีค่าธรรมเนียมรายการรายละเอียดสามารถเข้ามาอ่านได้นะคะ เป็นภาษาไทย Checklist ต่างๆ แล้วก็คุณสมบัติของภาพเนาะ นุ่นไม่ได้พูดถึงรายละเอียดตรงนี้ทุกคนสามารถเข้ามาอ่านได้เลย ฟอร์มการขอวีซ่า คลิกตรงนี้เลยค่ะ ก็จะมีรายการแรกนะคะ ก็จะเป็นคลิกไปสู่การยื่นฟอร์ม แล้วก็อีกสองรายการก็จะเป็น checklist อันนี้นุ่นมีลิงก์ไว้ให้แล้วสำหรับ checklist อะไรแล้วก็แบบฟอร์มต่างๆ จะได้ง่ายกับทุกคนในการเคลียร์เอกสาร จะดาวน์โหลดจากทางที่นุ่นทำไว้ให้ หรือว่าจะดาวน์โหลดจากทางเว็บไซต์นี้ก็ได้เหมือนกัน คลิกตรงนี้นะคะ เลือกแบบฟอร์มการขอวีซ่าเสร็จแล้วคลิกลิงก์ตรงนี้เลย ตามที่นุ่นชี้ตัวอย่างนี้เลย พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้เขาจะให้ล็อกอิน เราถ้าเรามีตัว password แล้วที่เราเคยล็อกอินไว้แล้ว เราก็สามารถล็อกอินได้เลย แต่ถ้าไม่มีเราก็ไปสร้างบัญชีกดด้านล่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามาหน้านี้แล้ว เราก็กดสร้างบัญชี ก็ลงทะเบียนใส่อีเมลเข้าไปนะคะ แล้วเขาก็จะส่งรหัสยืนยันไปให้เรา ตรงนี้ง่าย พอเราได้รหัสเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็มาใหม่ค่ะ มาคลิกใหม่เนาะ มาตรงนี้สำหรับผู้ใช้ใหม่นะคะ นุ่นทำให้ดูก่อน ก็มาตรงนี้เลย พอเราได้รหัสแล้วเราก็ใส่อีเมลเราเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่รหัสเข้าไป พอเราใส่รหัสเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้ากรอกฟอร์มเป็นหน้าแอปพลิเคชัน ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครทางเว็บไซต์ Google เนาะของเรามีแปลภาษา เราก็สามารถแปลแล้วอ่านได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีเดี๋ยวนุ่นแปลเป็นภาษาอังกฤษกลับให้ดู ระหว่างไทยกับอังกฤษนะคะ ตรงนี้เรามาอยู่หน้านี้แล้วเราก็กด want to apply หรือว่ากดดูเป็นภาษาไทยนะคะ เขาก็ถามว่าต้องการสมัคร หรือว่าต้องการจองการนัดหมาย เราต้องเลือกตรงนี้นะคะ ต้องการสมัครก็เลือกเลยค่ะอ่ะพอมาหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นให้เลือกว่า new application หรือว่า want to renew ตรงนี้ want to renew ในเคสกรณีต่อไปในอนาคตถ้ายังเรามาอยู่ที่นอร์เวย์แล้วนะคะสำหรับการต่ออายุการ์ดการ์ดของเรา แต่ว่าตรงนี้เราต้องเป็น new application นะคะ ต้องเลือก new application อ่ะก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอมาหน้านี้แล้วเขาก็จะถามว่าเป็นคุณเป็นพลเมืองจากที่ไหน นุ่นแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ดู ตรงนี้เราดูตรงลูกโลกเลยนะคะ เราต้องเลือกตรงนี้ค่ะ application form นะคะ for citizen นะคะ of all country ตัวนี้เลย ตัวอ่ะเราก็เลือกเข้าไป ก็จะมาสู่หน้านี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะทำเหมือนคล้ายๆวิธีการทำเหมือนตรงวีซ่าท่องเที่ยวเลย ในเคสของวีซ่าเยี่ยมเยือนเขาก็ยังเรียกเป็นวีซ่าระยะสั้น เป็นกลุ่มเดียวกันกับวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ เราต้องเลือกตรงนี้นะคะ Visitor Visa ตรงนี้เนาะ เลือกตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าใครไปเป็นกลุ่ม หรือว่าไปสองคนไปกับลูก หรือว่ากับครอบครัวตรงนี้เลือกเป็นกลุ่มตรงนี้ได้นะคะ เราเลือกตรงนี้นะคะ เราไปคนเดียว อ่ะตรงนี้เขาก็ถามว่าคุณจากประเทศอะไร เราก็ใส่ Thailand ไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเอ่อมีแปลเขาจะแปลอัตโนมัติเลย Google ตรงนี้เราก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษไปนะคะ เราก็เลือกไปค่ะ อ่ะก็จะมาเป็นหน้านี้นะคะ พอมาหน้านี้เสร็จแล้วก็จะเหมือนเดิมค่ะ เขาก็จะถามว่าตรงนี้เนาะจะไปเป็นกรุ๊ปหรือว่าจะคนเดียวอีกเหมือนเดิม เราก็เลือกตรงนี้นะคะ Visitor to Norway ตรงนี้ อ่า แล้วก็พอมาหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้เลือกนุ่นทำเป็นภาษาอังกฤษให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวจะแปลเป็นภาษาไทยให้ดู ตรงนี้ก็จะเป็นแล้วแต่เคสเคสกรณีว่าคุณจะไปเยี่ยมใครนะคะ visit ใคร อ่ะมันแปลเป็นภาษาไทยให้ดูเห็นไหมคะ ก็จะมีตั้งแต่เยี่ยมผู้ปกครองหรือเด็ก เยี่ยมคู่สมรสหรือผู้ที่อยู่กินร่วมกัน เยี่ยมพี่สาวหรือน้องชาย เยี่ยมสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆ แล้วก็เยี่ยมแฟนหรือว่าแฟนแฟนหนุ่มหรือแฟนสาวของคุณนะคะ หรือว่าธุรกิจ อันนี้หรือว่าท่องเที่ยว ในเคสนี้เราก็เลือกแล้วแต่คนแล้วแต่เคสนะคะ ว่าอาจจะไปเยี่ยมแฟน เราก็คลิกตรงนี้เลยก็ได้ เวลาเข้าไปขั้นตอนข้างในจะเหมือนกัน แต่ว่าให้เลือกตรงนี้ค่ะว่าคุณไปเยี่ยมใครนะคะ ของนุ่นเองนุ่นไปเยี่ยมคู่สมรส เพราะว่านุ่นมีการจดทะเบียนกับแฟนนุ่นเรียบร้อยแล้ว นุ่นก็เลือกตรงนี้ค่ะ เป็นคู่สมรสอันนุ่นแปล กลับเป็นภาษาอังกฤษนะคะ นุ่นเป็นตัวนี้เลยค่ะ นุ่นเลือกอันนี้ ทุกคนก็เลือกเหมือนกันนะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นอ่ะเดี๋ยวนุ่นคลิกตรงนี้ให้ดูเนาะ รายละเอียดจะเหมือนกันเลย แค่หัวข้อไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง เราก็ต้องไปเป็น how to apply นะคะ คลิกเลือกเสร็จแล้วนะคะ อ่ะนุ่นคลิกกลับ คลิกตรงนี้นะคะ นุ่นก็คลิกตรงนี้นะคะ how to apply อ่ะเขาก็จะถามอีกรอบนึงค่ะ ว่าพลเมืองประเทศไหน แล้วก็จะเป็น Thailand ไป ก็ใส่ประเทศไทย ก็จะมาหน้านี้นะคะ อ่าเดี๋ยวนุ่นแปลกลับเป็นภาษาอังกฤษให้ดูก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นรายการ checklist เอกสาร นุ่นมีทำลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้แล้วสรุปไม่ง่ายนะคะ หรือว่าใครจะมาปริ้นจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเป็นเอกสารเซตเดียวกันเลย อาจจะงงนิดนึงถ้าปริ้นจากตรงนี้ เดี๋ยวฟอร์มจะกลับไปกลับมาแล้วงง อาจจะดาวน์โหลดจากของนุ่นก็ได้ในตัวของเอกสารต่างๆ อ่ะพอมาตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครมีแปลอยากจะอ่านก็อยากให้อ่านก่อนก็ได้นะคะ เป็นรายละเอียดต่างๆ เราต้องคลิกตรงนี้นะคะ ไปที่ฟอร์มใบสมัคร กลับไปเป็นภาษาอังกฤษเนาะ go to the application form คลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่า ก็จะมาหน้ากรอกฟอร์ม เป็นหน้านี้นะคะ เป็นกรอกฟอร์ม ถ้าเกิดมีแปลก็แปลแล้วก็อ่านเป็นภาษาไทยก่อนก็ได้ แต่ถ้าไม่มีแปลก็ตรงนี้เดี๋ยวนุ่นแปลให้ดูนะคะ รายการนี้นะคะก็เป็น next page ไปเลย รายการแรกเขาก็จะมีระบุว่าเกี่ยวกับกฎหมายภาษาต่างๆ ตรงนี้ก็มาหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดกฎระเบียบต่างๆ ทุกคนเห็นสีเขียวๆนี้ไหมคะ เราจะต้องคลิกเพื่ออ่านนะคะ คลิกค่ะ แนะนำให้คลิกบางคนบางท่านไม่คลิกนะคะ แล้วฟอร์มอาจจะเกิด error ได้ เพราะว่าเราไม่ได้คลิกอ่านตรงนี้ อืมนุ่นแปลเป็นภาษาไทยให้ดู ก็จะเป็นพื้นฐานกฎหมายต่างๆนะคะ เราสามารถแปลเพื่ออ่านได้ แต่เราจำเป็นจะต้องแปลกลับไปเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เวลาเรากรอกห้ามกรอกโดยการแปลเป็นภาษาไทยแบบนี้เด็ดขาด เพราะว่าฟอร์มที่ออกมาจากโปรแกรมของเราจะกลายเป็นภาษาไทยด้วย อันนี้ใช้ไม่ได้นะคะ จะต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น เราต้องคลิกอ่านทุกอันแบบนี้นะคะ คลิกอ่านไป ทุกรายการเลยนะคะ คลิกให้ครบ พอเราคลิกครบแล้วอ่ะก็จะติ๊กตรงนี้ค่ะ ฉันอ่านนะคะ หรือว่าตรงนี้ I have read นะคะ คลิกตรงนี้เลย เสร็จแล้วกด next page ไป อ่ะ ตรงนี้ทุกคนใส่รายละเอียดส่วนตัวของตัวเองไปนะคะ นุ่นไม่ได้ใส่ให้ดูเนาะ ถ้าเราไม่รู้เราแปลเป็นภาษาไทยว่าเขาถามว่าอะไร แล้วเราก็จดใส่กระดาษไว้ หรือว่าเราจะ copy ไว้ก็ได้ ตอบแต่ละคำถามไปเป็นคำถามส่วนตัวค่ะ แต่ละคนเนาะใส่รายละเอียดของตัวเองเข้าไปให้เรียบร้อย พอใส่เรียบร้อยแล้วก็กด next page นะคะ หน้าต่อไปเลย กด next page ไปเลย เหมือนเดิมค่ะ ใส่รายละเอียดไปครบ เขาก็จะถามเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวเรานี่แหละค่ะ แล้วก็ที่อยู่พวก passport number phone number ต่างๆ ก็ใส่ไปให้ครบนะคะ ท้าย อ่ะ ก็จะมาอยู่หน้านี้นะคะ เขาก็เราตอบคำถามเสร็จแล้วเราก็กด next page มาตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะถามเราว่าตรงนี้ให้เราตรวจสอบอีกรอบนึงนะคะ ใส่ให้ครบนะคะ นุ่นไม่ได้ใส่เป็นตัวอย่างให้ดูแต่ว่าง่ายเนาะเป็นตัวอย่างของตัวเองค่ะ เป็นรายละเอียดของตัวเองก็กด next page ไป เขาก็จะถามว่าอ่าให้เราตรวจสอบอีกรอบนึง ก็กด next page เห็นไหมคะ ก็จะมาอยู่หน้ารวม sum รวมรายละเอียดเป็นหน้า summary ตรงนี้นุ่นไม่ได้คีย์เข้าไป แต่ถ้าทุกคนคีย์เข้ามาจะขึ้นให้ตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบทุกๆรายการชื่อนามสกุลเน้นให้ครบถูกต้องตรงกับหน้าพาสปอร์ตไหม วันเดือนปีเกิด วันหมดอายุในพาสปอร์ตใส่แล้วก็ตรวจสอบสักสองรอบนะคะ หน้านี้คือหน้าให้ตรวจสอบ พอเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็กด I confirm ตรงนี้ แล้วก็กด submit นุ่นจะไม่ได้กด submit ไปให้ดู เพราะว่าเดี๋ยวฟอร์มจะค้างอยู่ใน user ของนุ่นนะคะ ตรงนี้ทุกคนก็กด submit ไปได้เลย เสร็จแล้วพอกด submit ไปปุ๊บ หน้าต่อไปก็จะเด้งขึ้นมาให้เราจ่ายชำระเงิน เป็นใส่เลขบัตรเครดิตเข้าไป ชำระเงินให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็จะไปเขาก็จะส่งเป็นฟอร์มให้เราในอีเมล อันนี้ก็จะเป็นเสร็จสิ้นกระบวนการในการกรอกฟอร์มในระบบเรียบร้อยแล้ว พอเรากรอกฟอร์มในระบบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้รับอีเมลแบบนี้นะคะ เขาก็จะส่งเป็นตัวไฟล์มาให้เราเป็นไฟล์รายละเอียดที่เรากรอกเข้าไปในระบบ แล้วก็รายละเอียดใบเสร็จการจ่ายเงินที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วก็เป็นบาร์โค้ดมา เราก็ปริ้นเอกสารตามแนบสองรายการนี้แนบไปได้เลยค่ะ เป็นตัวแบบฟอร์มใบสมัคร หลังจากที่เราทำการกรอกฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จำเป็นจะต้องมาทำการนัดหมายล่วงหน้านะคะนะคะหน้าเดิมค่ะ ฝั่งซ้ายมือด้านล่างเห็นไหมคะ รายละเอียดขอวีซ่าแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีคำว่าการนัดหมายล่วงหน้าคลิกเข้าไปเลยค่ะอ่ะพอคลิกเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดตามนี้เลยเป็นภาษาไทยนะคะ ทุกคนง่ายๆก็คือเข้ามาจองคิวอ่าเห็นไหมคะ เราก็ตรงนี้เลยค่ะ จองนัดหมายนะคะทำการนัดหมายตอนนี้เลือกรายการนี้เลยทำการนัดหมายตอนนี้นะคะอ่าพอเราใส่รายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดยอมรับตรงนี้นะคะ หลายคนจะค้างอยู่หน้านี้นะคะ บอกว่าไปไม่ได้ก็คือรหัสผ่านคุณง่ายเกินไปนะคะ เราก็ใช้เป็นรหัสผ่านที่มีสัญลักษณ์นะคะ ตัวอักษรนะคะ ประมาณนี้เนาะสัญลักษณ์เพิ่มเข้าไปให้มันยากนิดนึงนะคะ ก็ถ้าได้แล้วเราก็คลิกลงทะเบียนเข้าไปอ่ะก็สำเร็จแล้วตรงนี้นะคะ ไม่ได้ให้เราคลิกเข้าไปเลยในหน้านี้ได้นะคะ เราต้องไปลงใหม่นะคะ กลับเข้าไปหน้าหน้านี้ใหม่ค่ะ แล้วก็คลิกออกไปอ่ะแล้วก็มาหน้านี้ทำการนัดหมายนะคะ เราก็ใส่อีเมลอ่ะก็ใส่รหัสผ่านนะคะ ก็คลิกลงชื่อเข้าใช้ อ่ะก็จะมาตรงนี้ค่ะ เริ่มการจองใหม่ตรงนี้เลยนะคะ อ่ะแล้วก็ใส่รายละเอียดของเราเข้าไปนะคะ ตรงนี้ว่าเราเลือกเป็นอะไรรายการสมัครนะคะ เนาะตรงเป็นศูนย์ตรงไหนนะคะ เลือกไปอ่ะ เป็นตัวนี้ก็จะเป็น Family เป็น Long เป็น Short นะคะ ของเราเป็น Short นะคะ เป็นระยะสั้นนะคะ ช่องท่องเที่ยวไม่เกิน เก้าสิบ วันตรงนี้เลย เห็นไหมคะ เขาก็จะมีบอกช่องที่เร็วที่สุด วันที่ สิบหก อ่า เราก็ใส่รายละเอียดของเราไปนะคะ รายละเอียดชื่อเบอร์โทรการติดต่อตรงนี้นะคะ เราก็กรอกฟอร์มเรียบร้อยแล้ว เป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคนอ่าพอเรากรอกเรียบร้อยแล้วก็จะมาอยู่หน้านี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นรายละเอียดเป็นชื่อเรา อ่าแล้วก็จะมีวันนัดหมายนะคะ เลือกช่องตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นสีเทาเราจองไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือวันที่เราพร้อมสำหรับเอกสารที่เราจะนำไปยื่นกับ วี เอฟ เอส นะคะ นับเลยค่ะตามสะดวกของเราเองจากวันที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้คือที่เข้าดูล่าสุดจากที่ทำคลิปวิดีโอนะคะ เขียวๆนี่คือจองได้ เราก็เลือกจองเลยค่ะ ว่าเราจะเอาประมาณไหน อย่างของนุ่นเองนะคะ นุ่นนับถัดไปประมาณ ห้า วัน ก็ จะได้มีเวลาเตรียมเอกสาร เพราะว่านุ่นมีเตรียมไว้เบื้องต้นแล้วนะคะ ก่อนที่จะกรอกฟอร์มตรงนี้ อ่ะ เราก็เลือกวันเลยค่ะ แล้วเราก็ คลิกเลยเวลาเท่าไหร่นะคะ แนะนำเลือกตอนเช้านะคะ ถ้าเลือกได้เลือกตอนเช้าเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็กดดำเนินการต่อนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะมาอยู่ที่หน้าการจ่ายเงิน อันนี้ชำระเงินอีกรอบนะคะ เราไม่รวมกับค่าวีซ่านะ อันนี้เป็นค่าธรรมเนียมของ วี เอฟ เอส ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ค่าธรรมเนียมตรงนี้ก็คือจะเป็น เจ็ดร้อยสามสิบ บาท แล้วเราก็จะไปมีชำระ เพิ่มเติมกับทาง วี เอฟ เอส ด้วยนะคะ ก็กดยอมรับไปเลยค่ะ ก็กดยืนยันตรวจสอบการชำระเงินนะคะ อ่าพอเราจองเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ตรงนี้นะคะ ก็เราไปดูที่อีเมลนะ อ่าเราก็จะได้เป็นเอกสารตัวนี้นะคะ เป็นเอกสารแบบนี้เลยค่ะ จะได้เราปริ้นไปด้วยนะคะ ไปไปให้ทาง วี เอฟ เอส ด้วยนะว่าอ่าการชำระเงินเท่าไหร่ตรงนี้นะคะ เราจะไปชำระที่ วี เอฟ เอส นะคะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นค่าธรรมเนียมสำหรับ วี เอฟ เอส นะคะ ไม่ใช่ค่าธรรมเนียมวีซ่าเนาะ ค่าธรรมเนียมวีซ่าเราจ่ายไปในตอนที่เรายื่นในเว็บไซต์ ยู ดี ไอ แล้วนะคะ อันนี้ก็เห็นไหมคะ เขาจะมีที่อยู่เลยว่าไปยื่นที่ไหนนะคะ ตอนนี้เป็นอาคารเท็ดดี้สุขุมวิทซอย สิบสาม นะคะ ทุกคน เขามีใส่รายละเอียดระบุที่อยู่ไปให้ด้วยนะคะ ก็ไปตามนี้เลย สำหรับตัววิธีการจองตั๋วเครื่องบินนะคะ คือแล้วแต่คนแล้วแต่เคสนะคะ เอ่อ ท่านอื่นสามารถจองในตัวเว็บไซต์สายการบินอื่นได้ แต่ว่านุ่นใช้ของ เค แอล เอ็ม นะคะ นุ่นลองหลายๆตัวหลายๆเว็บไซต์แล้วนะคะ แบบจองที่ไม่ต้องชำระเงินคือไม่มีเลยนะคะ แต่ว่านุ่นจองของ เค แอล เอ็ม ก็คือเขาจะมีการจ่ายเงินแค่การจอง ห้าร้อย บาท เจ็ดร้อย บาท นุ่น เดี๋ยวนุ่นเช็คให้ดูว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะคะ ก็คือจ่ายเงินแค่ค่าจองนะคะ ค่าจองแต่เราไม่ต้องบุ๊กจ่ายชำระทั้งหมดนะคะ เราก็มาที่เว็บไซต์ เค แอล เอ็ม ได้เลย ตรงนี้ก็เราก็ใส่ไปค่ะ วันที่ไปกลับนะคะ ไปเดินทางออกวันที่เท่าไหร่ เดินทางกลับวันที่เท่าไหร่นะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็กดต่อไปเลย ค้นหาเที่ยวบินนะคะ ตรงนี้ search flight เลยนะคะ อ่ะเราก็จะได้เป็นตัว flight บินแต่ละรายการนะคะ อันนี้นุ่นยกตัวอย่างเนาะ เราเลือกพยายามเลือกให้ตรงวันกับที่เราระบุไปในตัวเอ่อขอวีซ่านะคะ ก็ระบุไปเลย เราก็ทำการ เลือกนะคะ อันนี้เราเลือกได้เลยค่ะ ว่าจะเป็นอันไหน เดี๋ยวนุ่นแบบเป็นภาษาไทยให้ ว่าเราเลือกตัวไหนก็ได้ค่ะ เลือกสักหนึ่งรายการ อ่ะ ก็จะมาหน้านี้นะคะด้านล่าง อันนี้ทำเป็นภาษาอังกฤษให้ดู นี่ เราก็จะ เขาจะให้เราเลือกมา เท่าไหร่ เราก็เลือกวันไปขาไปขากลับนะคะ เลือกให้ครบทั้งสองขาเลย เนาะ อันนี้เขาวิวไฟล์ให้ดู ก็เลือกขากลับ แล้วเลือกเท่าไหร่ คลิกเลือกไปก่อนค่ะ หลังจากที่เราได้ขาไปขากลับเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เว็บนี้คืออันนี้นุ่นทำจากประเทศนอร์เวย์เนาะ ค่าเงินเขาก็จะตามที่ Google เขาก็จะดูว่าเราอยู่จากประเทศอะไร ถ้าอยู่ประเทศไทยค่าเงินก็จะเป็นค่าเงินบาท แต่อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ จะเป็นค่าค่าเงินอันไหนก็ได้นะคะ คือ Google ที่นุ่นใช้ตอนนี้ค่ะ นุ่นใช้จากประเทศนอร์เวย์ ค่าเงินก็เลยเป็นค่าเงินนอก และเกิดเราอยู่ประเทศไทยนะคะ Google เขาก็จะ search อัตโนมัติเป็นค่าเงินบาทไป ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจ เห็นไหมคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เขาก็จะถามเราตรงนี้ว่าเราจะ save ไว้สำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหม เรายังไม่ต้องจ่ายเงินนะคะ ทุกคนดูตรงนี้นะคะ เนี่ย อ่ะ เป็นบันทึกนะคะ เห็นไหมคะ อ่ะ ตรงนี้เป็น ราคาเป็นเงินบาทแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สามร้อยเก้าสิบ บาท ตรงนี้ คือราคาจองไว้อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ไฟล์ที่เราเลือกนะคะ บางคนบางบางรอบก็ สามร้อยเก้าสิบ บางรอบก็ ห้าร้อย แล้วแต่ แล้วแต่ช่วงระยะเวลาด้วยนะคะ คือตรงนี้ค่ะ ตรงค่าจองตรงนี้แต่ละรอบไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะคะ ลองเช็คดูลองเข้าดูนะคะ เราก็มาดูคลิกต้องคลิกตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะได้ไม่ต้องจ่ายเงิน ไม่ใช่ว่าทุกคนจ่าย สี่ห้าหมื่นจ่ายไปเลยนะคะ ไม่ใช่นะคะจำเป็นจะต้องลากตรงนี้นะคะ เราจ่ายแค่นี้พอ สามร้อยเก้าสิบ บาทพอ เราจองใส่ระบุวันที่เรียบร้อยแล้วตรวจสอบวันที่ก่อนนะคะ ว่าตรงไหม นะคะ วันไปวันกลับตรงกันไหม นะคะ หากตรงเราก็ติ๊กตรงนี้เลยค่ะ มันแปลเป็นภาษาอังกฤษกลับให้ดู ติ๊กตรงนี้เลยนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ตรงนี้เลย select นะคะ แล้วก็ continue ไปเลย เลือกไปเลย อ่า ตรงนี้ก็อยู่ช่วง รายละเอียดนะคะ ใส่เข้าไปเลย ใส่ชื่อรายละเอียดที่อยู่ต่อไป แล้วก็มาช่วงเปช่วงจ่ายเงินนะคะ เราก็ใส่เป็นบัตรเครดิตเราไป ตรงนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับตัว ชำระค่าบริการ สำหรับการจองนะคะ จองตั๋วเครื่องบิน คือแล้วแต่คนค่ะ บางคนก็จะไปจ้างเอเจนต์จอง ราคาก็ไม่แตกต่างกันหรอกค่ะ ตรงตรงนั้นเขาอาจจะมีวิธีทำแบบ จองแบบไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการจองเราจะได้ตั๋วเครื่องบินที่เป็น flight บินออกมาจากสายการบินเลยนะคะ เราก็ได้เป็นเลข booking ออกมา อันนี้สำหรับวิธีการจองที่นุ่นทำนะคะ นุ่นก็เสียเฉพาะค่าจองไป ห้าร้อย กว่าบาท หรือว่า เจ็ดร้อย นี่แหละค่ะ ตอนที่นุ่นทำก็ลองเข้าดูได้ค่ะ เลือกได้ อันนี้นุ่นไม่จำเป็นว่าจะต้องมาจองสำหรับสายการบินนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปเช็คได้อีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ เมื่อเรารวบรวมเอกสารเสร็จแล้วนะคะ อยากจะแนะนำทุกคนว่าให้แบ่งเป็นกลุ่มเอกสารนะคะ ให้เห็นอย่างชัดเจน แล้วก็ติ๊กรายการ checklist ให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ไม่ไม่ต้องใช้แม็กเย็บกระดาษ แล้วก็ ไม่ต้องใช้คลิปหนีบกระดาษ เราสามารถวางกระดาษรวมกันไปเลย แยกเป็นหมวดหมู่ ไล่ลำดับตั้งแต่เอกสารหน้าพาสนะคะ รายการ checklist รายการต่างๆ ที่ตาม checklist นะคะ ให้เรียงตาม checklist ไปเลย